ขนมในเซเว่นไทยที่มาพร้อมกับของแถมเป็นสร้อยสิริมงคลแบบสุ่มแบรนด์ไทย กลายเป็นไวรัลในกลุ่มของชาวเวียดนามเป็นอย่างมาก ชาวเวียดนามตามหาและฝากซื้อกันให้ควักทั่วทุกเซเว่นของเมืองไทย ชาวเหงียนบางคนถึงก็บอกว่าจะซื้อไปเป็นของขวัญปีใหม่เวียดนามที่กำลังจะมาถึงเร็วๆนี้ กลายเป็นสิ่งที่ชาวเวียดนามเขาถูกอกถูกใจและตามหากันให้ควักเลยนะครับสำหรับขนมที่มาพร้อมกับของแถมด้านใน แต่ของแถมอันนี้เนี่ยมันดูจะพิเศษอย่างมากในสายตาของชาวเวียดนามนะครับ เพราะว่ามันคือสร้อยข้อมือเสริมสิริมงคล ซึ่งขนมที่มีของแถมหรือผลิตภัณฑ์เสริมโชคแบบนี้เนี่ยคนไทยอย่างเราอาจจะคุ้นชินกันอยู่แล้วนะครับ แต่สำหรับชาวเวียดนามเขาให้ความสนใจกันอย่างมาก อารมณ์แบบการเปิดกล่องสุ่ม หรือการเปิดกาชาปองยังไงอย่างนั้นเลยนะครับ โดยเรื่องนี้มันเกิดจากชาวเวียดนามท่านหนึ่งที่เป็นสมาชิกในกลุ่มของชาวเวียดนามที่ชื่นชอบการท่องเที่ยวในประเทศไทย ที่มีชื่อกลุ่มว่าดูลิกไทยแลนด์เนี่ยนะครับ ซึ่งกลุ่มนี้ก็ถือเป็นกลุ่มใหญ่ มีสมาชิกมากกว่า 460,000 คน โดยที่สมาชิกท่านนี้ก็ได้โพสต์ภาพของขนมของแถมที่ขายในเซเว่นไทย และก็ได้ระบุนะครับว่าใครอยู่ในเมืองไทยรีบเข้า 7-Eleven ตามหาขนมแพ็กเกจนี้ ดูซิจะมีโอกาสได้รับสร้อยข้อมือโชคดีรุ่นจำกัดไหม ซึ่งภาพที่ชาวเวียดนามเขาได้โพสต์เนี่ยก็คือภาพของขนมบิสกิตกลิ่นนมนะครับยี่ห้อไอโรล่าซึ่งเป็นขนมแบรนด์ไทย โดยขนมอันนี้นะครับจะมาพร้อมกับของแถม นั่นก็คือสร้อยข้อมือเสริมสิริมงคลสุดน่ารักนะครับที่มีให้สุ่มกันถึง 12 แบบ โดยสร้อยข้อมือทั้ง 12 แบบที่เขามีให้สุ่มกัน โดยอันแรกเนี่ยนั่นก็คือเชอร์รี่แดงนะครับ โดยอันนี้เนี่ยมีความเชื่อว่าเป็นการเสริมพลังงานบวกเติมเต็มพลังงานนะครับ ส่วนอันต่อมาอันที่2เนี่ยนั่นก็คือฝักบัวนะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยเชื่อว่าเป็นเรื่องของเงินทองและโชคลาภที่ไหลมาเทมานะครับ ส่วนอันที่ 3 เป็นถั่วทองแห่งโชคลาภนะครับ อันนี้เนี่ยเชื่อว่าช่วยให้เจริญงอกงามนะครับ ส่วนอันต่อมาอันที่ 4 นั่นก็คือหยกเขียวนะครับ ซึ่งหลายคนคงทราบอยู่แล้วนะครับว่าหยกเนี่ยช่วยในเรื่องของความร่ำรวยและความมั่นคงนะครับ อันต่อมาก็ยังเป็นหยกนะครับ แต่เป็นหยกขาว อันนี้เนี่ยมีความเชื่อในเรื่องของความสงบทางกายและใจนะครับ อันต่อมาอันที่ 6 เป็นลายผีเสื้อนะครับ ช่วยในเรื่องของความมีโชค เรื่องความรักนะครับ อันที่7เนี่ยเป็นดอกท้อนะครับ อันนี้เนี่ยเชื่อว่าป้องกันสิ่งชั่วร้ายนะครับ อันที่ 8 เป็นดอกลิลลี่ เชื่อว่าช่วยในเรื่องของความสงบสุข อันที่ 9 เป็นก้อนทองคำเนี่ยนะครับ เชื่อว่าช่วยในเรื่องของความร่ำรวยและโชคลาภ อันที่ 10 เป็นกาน้ำชา เชื่อว่าช่วยในเรื่องของความอุดมสมบูรณ์นะครับ อันที่ 11 เป็นผีเสื้อหยก เชื่อว่าช่วยในเรื่องของสุขภาพเนี่ยนะครับ และอันสุดท้ายสร้อยข้อมือรูปปลาเนี่ยนะครับ เชื่อว่าช่วยในเรื่องของความเจริญรุ่งเรืองอย่างไม่มีที่สิ้นสุดเนี่ยนะครับ ซึ่งขนมนี้ที่มาพร้อมกับของแถมเนี่ยเห็นว่าราคาห่อละ 29 บาทนี่นะครับก็เพื่อนๆคนไหนอยากได้เนี่ยก็สามารถไปซื้อได้ที่ 7-Eleven นะครับซึ่งต้องบอกว่าเมื่อโพสต์นี้ของชาวเวียดนามถูกโพสต์ลงไปในกลุ่มเนี่ยนะครับก็ทำให้มีชาวเวียดนามเนี่ยเข้ามาเม้นกันสนั่นเลยนะครับพร้อมกับตามหาและอยากได้มาเป็นของขวัญกันเป็นแถวเลยนะครับบางคนเนี่ยเขาเล็งที่จะมาเมืองไทยเพื่อซื้อสิ่งนี้โดยเฉพาะเลยนะครับหรือบางคนเนี่ยก็อยากที่จะซื้อขนมอันนี้ไปเป็นของขวัญในเทศกาลปีใหม่ของชาวเวียดนามที่กำลังจะมาถึงเร็วๆนี้นะครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวเราลองไปฟังความคิดเห็นของชาวเวียดนามดีกว่าว่าเขาจะคิดเห็นอย่างไรกับขนมของแถมแล้วสุ่มด้วยสร้อยข้อมือนำโชคแบรนด์ไทยที่ขายในเซเว่นเนี่ยนะครับความคิดเห็นแรกเนี่ยได้มาบอกว่าน่ารักจังวันเสาร์นี้ฉันอยากจะไปหาซื้อมาให้ได้ความคิดเห็นต่อมาคนนี้เสียดายนะครับที่เพิ่งเห็นโพสต์โดยบอกว่าฉันเพิ่งเห็นโพสต์นี้หลังจากกลับมาถึงเมืองไทยแล้วความคิดเห็นถัดมานะครับฉันขอจำไว้ก่อนแล้วค่อยกลับมาซื้อทีหลังความคิดเห็นต่อมาเนี่ยคนนี้เป็นเจ้าของโพสต์นี้นะครับโดยมาบอกว่าฉันลืมบอกทุกคนไปว่าขนมบิสกิตห่อนี้ราคาเพียง 29 บาทเองหลังจากนั้นเนี่ยก็มีคนเข้ามาถามนะครับโดยบอกว่าขนม1ถุงจะได้สร้อยคอ1อันอย่างนั้นหรือหลังจากนั้นเนี่ยต้นเม้นก็เข้ามาตอบนะครับโดยบอกว่าใช่แล้วมันจะมีทุกถุงถุงละอันความคิดเห็นต่อมานะครับสิ่งนี้มันทำให้ฉันอยากไปประเทศไทยแทนที่จะไปเที่ยวที่จีนความคิดเห็นต่อมานะครับว้าวหอของเล่นแบบนี้มันสุดยอดเลยนะใครก็ได้ช่วยหาซื้อให้ฉันสัก5อันได้ไหมฉันอยากจะได้กำไรข้อมือรูปแท่งทองคำหลังจากนั้นเนี่ยก็มีคนเข้ามาตอบเมนต์นี้นะครับโดยบอกว่าคุณเข้าไปดูหน้าแฟนเพจของผลิตภัณฑ์นี้สิฉันกำลังจะสั่งซื้อมาบ้างเหมือนกันความคิดเห็นต่อมาคนนี้ก็เข้ามาถามอีกคนนะครับโดยบอกว่า1ห่อจะมีสร้อยข้อมือเพียงแค่1อันใช่ไหมหลังจากนั้นเนี่ยก็มีคนเข้ามาตอบนะครับโดยบอกว่าใช่แล้วมีแพ็กเกจหลายรูปแบบให้เราสุ่มด้วยแหละแต่สิ่งสำคัญคือคุณจะหาซื้อมันได้หรือเปล่าเพราะตอนนี้มันได้รับความนิยมมากหลังจากนั้นเนี่ยก็มีคนเข้ามาตอบอีกนะครับโดยบอกว่าฉันสามารถบีบห่อดูได้ไหมว่าข้างในมันมีอะไรความคิดเห็นต่อมาเนี่ยคนนี้ได้มาอัปเดตเรื่องของสินค้าที่อยู่ในแอปของเซเว่นนะครับโดยบอกว่าอัปเดตตอนนี้สินค้าอันนี้ได้รับความนิยมและขายหมดเร็วมากฉันไม่แน่ใจว่ามันจะกลับมาวางขายอีกเมื่อไหร่คนไทยกวาดซื้อไปหมดแล้วความคิดเห็นต่อมานะครับนอกจากนี้แล้วยี่ห้อนี้ยังมีขนมปังรูปหมีที่มาพร้อมกับสายคล้องคอสุดน่ารักสำหรับเด็กๆหวังว่าจะยังมีสินค้าขายอยู่ในสต็อกนะความคิดเห็นถัดมานะครับหากคุณต้องการได้อะไรอื่นๆคุณลองไปเดินตาม 7-Eleven ดูสิแล้วคุณจะพบกับของเจ๋งๆอีกมากมายความคิดเห็นต่อมาคนนี้ได้มาแท็กเพื่อนนะครับแล้วบอกว่าวันจันทร์นี้เธอจะต้องไปหาซื้อมาให้ฉันให้ได้หลังจากนั้นเนี่ยเพื่อนของเขาก็มาตอบนะครับโดยบอกว่าโอเคครับพี่หวังว่าฉันจะสามารถซื้อมาให้คุณได้ความคิดเห็นต่อมานะครับฉันจะต้องรีบไปซื้อมันซะแล้วความคิดเห็นต่อมานะครับโอ้พระเจ้าฉันชอบอันนี้มาก ความคิดเห็นถัดมานะครับ เมื่อคุณไปเมืองไทยโปรดซื้อสิ่งนี้ให้ฉันหน่อย ความคิดเห็นต่อมานะครับ มีใครยินดีที่จะซื้อสินค้านี้แล้วมาส่งให้ฉันที่ฮานอยได้บ้าง หลังจากนั้นเนี่ยก็มีคนเข้ามาตอบนะครับโดยบอกว่าฉันกำลังจะสั่งซื้อเพื่อนำกลับมาเวียดนาม หากคุณต้องการจะสั่งซื้อด้วย เราจะสั่งซื้อพร้อมกันเป็นกลุ่มก็ได้นะ หลังจากนั้นต้นเม้นก็เข้ามาตอบนะครับ โดยบอกว่าได้โปรดกรุณาแจ้งราคาให้ฉันทราบด้วยค่ะ ความคิดเห็นต่อมานะครับ นี่มันคือขนมของเทศกาลปีใหม่นี้หลังจากนั้นเนี่ยก็มีคนเข้ามาตอบนะครับ โดยบอกว่าพรุ่งนี้ไปหาซื้อให้ฉันหน่อย หลังจากนั้นต้นเม้นก็เข้ามาตอบนะครับ โดยบอกว่าฉันจะต้องตามหาในเซเว่นทุกสาขาในกรุงเทพแล้วละ ความคิดเห็นถัดมานะครับ เฮ้ย นี่มันน่ารักจัง ความคิดเห็นถัดมานะครับ แล้วสร้อยข้อมือที่เป็นทองคำมันเป็นของจริงหรือของปลอม หลังจากนั้นเนี่ยก็มีคนเข้ามาตอบนะครับ โดยบอกว่าทองนี้มันแค่ของปลอมนะห่อขนมราคาเพียงไม่กี่บาทเท่านั้น มันคงไม่ใช่ของจริงหรอก ความคิดเห็นต่อมาคนนี้ได้มายืนยันถึงความหายากและความฮอตฮิตของขนมอันนี้นะครับ โดยบอกว่าขนมนี้มันต้องมีโชคถึงจะหาซื้อได้ ฉันต้องไปหาซื้อในเซเว่นถึงหลายสาขา ถึงจะสามารถหาซื้อได้8ห่อพอฉันเปิดมันออกมาเนี่ยก็พบว่ากำไรข้อมือมันมีแบบที่ไม่ซ้ำกันเลยครับนี่ก็คือความคิดเห็นของชาวเวียดนามบางส่วนนะครับ เมื่อเขาได้เห็นขนมบิสกิตยี่ห้อไอโอร่าซึ่งมีของแถมเป็นสร้อยข้อมือสิริมงคล มีให้สุ่มกันถึง 12 แบบนะครับ ถ้าใครอยากได้เนี่ยก็สามารถไปหาซื้อกันใน 7-Eleven ได้นะครับ ราคาเพียง 29 บาทเท่านั้นนะครับ ซึ่งอันนี้เนี่ยต้องยอมรับเลยนะครับว่าเรื่องนี้มันเป็นการผสมผสานขนมและความเชื่อในเรื่องโชคลาภได้อย่างดีเลยนะครับ มันเหมือนกับว่าเป็นการเปิดประสบการณ์ที่ไม่เหมือนใครเลยทีเดียว ซื้อขนมแถมได้เครื่องรางสิริมงคลเนี่ย ส่วนถ้าใครไม่เชื่อเรื่องของสิริมงคลหรือโชครางอะไรเนี่ยนะครับ ผมคิดว่าสร้อยข้อมือที่แถมเนี่ยก็ถือว่าสวยดี เอามาใส่เป็นเครื่องประดับเนี่ยก็ถือว่าใช้ได้เลยทีเดียวแล้วนี่นะครับก็คือเรื่องราวที่ชาวเวียดนามเนี่ยเขาสนใจผลิตภัณฑ์ของไทยกันอีกครั้งนะครับ เรียกได้ว่าเรื่องมูเตลูของไทยเนี่ยตอนนี้เป็นซอฟต์พาวเวอร์ที่ถูกเอามาประยุกต์และใส่ในซองขนม และสามารถขายได้จริงแล้วนะครับ แล้วเพื่อนๆล่ะครับมีความคิดเห็นอย่างไรต่อเรื่องราวนี้ ใครมีความคิดเห็นอย่างไร หรือเคยซื้ออันนี้มาแล้วเนี่ยก็บอกผมได้ใต้คลิปนี้นะครับก่อนจากกันวันนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่อง sfnews ของเราด้วยนะครับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วนะครับ สวัสดีครับ